เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอีกแล้วนะครับในซีรีส์โคตรว่างหรือว่า 100 ตัวของเรานั่นเองครับและหลังจากที่ผมไม่ได้ทำซีรีส์นี้นาน เพราะว่ามันไม่ค่อยมีตัวอะไรที่น่าสนใจมาให้ผมเนี่ยได้ทำการสัมผัสสำรองกันเลยนะครับแต่ว่าหลังจากที่มีอัปเดตใหม่มาเนี่ยผมก็ได้ทำการไปสุ่มตัวละครมาใหม่อย่างเจ้าโอบิโตะของเรานั่นเองครับเป็นร่างเซียนของวิถีด้วย ถือว่าเป็นร่างที่ไม่รู้ว่าโหดที่สุดในเรื่องแล้วหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นในเกมเนี่ยบอกได้เลยว่าโหดที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่า 5 ดาวเนี่ยคือต่างกันเยอะมากๆเลยนะครับ แต่จริงตัวนี้ผมมองว่าก็ไม่ได้เก่งเวอร์วังอลังการงานสร้างอะไรแบบนั้นนะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจที่เราจะมาทำการ vs บอสเลือด 100 ล้านของเราก็เหี้ยแล้วครับ 10,000 ล้านเองครับ 100 ล้านมันน้อยไปนะ หลังจากที่ผมได้ทำการทำซีรีส์นี้ไปแล้วก็ vs บอส 10,000 ล้านเนี่ยก็มีหลายตัวนะครับที่สามารถผ่านจุดประสงค์นี้ไปได้หรือว่าผ่าน quest นี้ไปได้นะครับ แล้วก็มีหลายตัวทะลุไปถึง 20,000 ล้านเนาะแต่เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเจ้าโอบิโตะที่มาใหม่เนี่ยมันจะสามารถผ่านเจ้าบอส 10,000 ล้าน 100 ตัวของเราไปได้หรือไม่นะครับ ไม่พูดทำเพลงเดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่านะครับโอเค เดี๋ยวผมขอปิดเอฟเฟกต์ไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะระเบิดตุ้มเอานะโอเคกดไปเลย ก็หลายคนอาจจะถามมาว่าพี่ครับเวลาพี่นั่งเล่นเนี่ยกว่าพี่จะอัพได้ครบ100ตัวหรือว่ากว่าพี่จะกดเลือดให้มันถึง 10,000 ล้านอะไรอย่างเงี้ยพี่ใช้อะไรครับผมก็ใช้ auto click อยู่แล้วนะครับน้องๆไม่ต้องถามนะเห็นหลายคนถามกันมาเยอะนะผมใช้ auto click อยู่แล้วครับไม่ต้องถามกันเยอะนะ โอเคครับกดไปแล้วครับ100ตัวนะครับโดยตอนนี้ damage เร่งรัวๆเลยครับโอ้โหออกมาแล้วนะครับสำหรับบอสหน้ายิ้มของเราผมว่าอนาคตนะควรที่จะมีแฟชั่นของบอสตัวนี้หน่อยนะสามารถที่จะปรับแต่งได้อะไรแบบนี้เนาะผมจะได้รู้สึกว่าเฮ้ย map All Star ก็เป็น map ที่แนวแฟชั่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหลายคนรู้สึกสนใจเหมือนผมไหมผมว่าก็น่าสนใจดีนะครับตอนนี้ก็ลดไปยาวๆแล้วนะครับเหลือประมาณ 8,000 ล้านนะครับก็ผมชอบนะที่เขาแบบปรับเปลี่ยนให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรท่านผู้ชม ปรับเปลี่ยนให้มันมีเขาเรียกว่าอะไรย่อตัวแบบตัวเลือดอ่ะให้มันเป็นหน่วยแบบนี้มันจะได้ดูง่ายๆเนาะแต่ก่อนนี้โอ้โหแม่งยาวปึ๊ดเลยนะครับดูก็ไม่ออกนะแต่ตอนนี้ดูออกง่ายนะครับโอเคเนาะก็เดี๋ยวถ้าเราแบบมาตีเฉยๆเนี่ยมันจะดูธรรมดาไปเดี๋ยวผมจะเปิดเอฟเฟกต์ไปด้วยแล้วกันไม่รู้ว่าคอมผมจะระเบิดก่อนหรือเปล่านะครับแต่ว่าเพื่อเป็นการชัวร์นะผมขออนุญาตเป็น low graphic แล้วกันเพราะว่าคอมผมกากจัดเลยนะครับอัดคลิปได้นี่ก็เป็นบุญแล้วนะ คือคอมผมกากจัดเพราะฉะนั้นผมขอเป็น low graphic แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่าปึ้งปึ้งปึ้งมายังไงโอ้โหนี่ครับเอ้ยแต่จริงๆผมเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรเว้ยเอาจริงๆนะทุกคนดูดิ เนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรนะแบบเอฟเฟกต์ของตัวนี้มันดูแบบผมว่ามันง่ายไปหน่อยไหมแต่ว่าผมไม่ได้ทำเอฟเฟกต์ผมก็พูดอะไรไม่ได้นะครับมาเดี๋ยวผมเปิดเป็น high เลยแล้วกันอุ้ยอุ้ยผมว่าเริ่มมีแล้วเนี่ยอุ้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 ย lag จัด lag จัดอุ้ยเดี๋ยวผมต้องขยับออกมาหน่อยอู้อู้เฮ้ยเฮ้ยทุกคนดูดิเฮ้ยมันแบบ ไอ้เหี้ยมันแบบโอ้โหเหมือนแบบตีแบบไร้ขีดจำกัดไร้ cooldown อะไรอย่างงี้เลยเนาะว่าไหมเห็นไหมเออเนี่ยเฮ้ยมันเหมือนแบบตีแบบไม่พร้อมกันอ่ะแล้วมันตีแบบรัวๆเอ้ยแต่ดูความพร้อมเพรียงตรงนี้ครับดูแถวหน้านะท่านผู้ชมทุกคนดูแถวหน้านี่ครับเป็นไงนี่โอ้โหอย่างกับเชียร์ลีดเดอร์ <laughs> เอออย่างกับเชียร์ลีดเดอร์นะถือไม้ดูนี่ครับเป็นไงเอ้ยผมว่าเท่จัดเลยทุกคนดูดิเออแบบมันหมุนติ้วๆตอนแรกผมเปิดแบบ low ใช่ไหมมันดูไม่มีอะไรแต่พอเปิด high ปั๊บเฮ้ยโคตรเท่เลยอ่ะเออแต่ถ้าผมแบบไม่เป็น low graphic ผมว่าคอมผมระเบิดแน่นอนเพราะว่า FPS ผมเหลือแค่20อ่ะเฮ้ยแต่ดูดิแบบมันหมุนติ้วๆอย่างนี้เลยอ่ะเฮ้ยโคตรเท่อ่ะดูดิ เฮ้ยมันดูเหมือนแบบเขาเรียกอะไรวงเวทไร้ขีดจำกัดอะไรแบบนี้นะเออกูตั้งชื่อได้โคตรลาวเลยอ่ะทุกคน <laughs> เออเฮ้ยแต่เท่จริงพอเป็นแบบนี้ได้เท่จริงนะแต่ถ้าเป็นแบบอ่ะเดี๋ยวผมลองปรับเป็นกลางๆแล้วกันอ่ะเดี๋ยวปรับเป็นกลางๆแล้วกันนะครับเป็นกลางๆเป็นยังไงโอ้ กระจอกไปเลยอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยกลางๆแม่งดูกลางๆปุ๊บกระจอกไปเลยแม่งตีอยู่ตัวเดียวเนี่ยตีอยู่ตัวเดียวตัวเนี่ยผัดกันตีตีอยู่ตัวเดียว <laughs> แล้วปรับเป็น low นะดูปรับเป็น low ปุ๊บไอ้เหี้ยปรับเป็น low นี่คือยิ่งไม่มีอะไรเลยครับอ่ะแล้วพอปิดปุ๊บยิ่งไม่มีอะไรเลยอ่ะ <laughs> เออปิดยิ่งไม่มีอะไรเลยครับโอ้โหโอเคผมขอปรับเป็น กลางๆแล้วกันเอ้ยเอ้ยเอ้ยแหลกแหลกโอเคขอปรับเป็นกลางๆแล้วกันทุกคนเนาะเพราะว่ามันจะได้ดูมีอะไรหน่อยนะครับก็ตอนนี้นะครับผ่านไปแล้วน่าจะประมาณ 60% ได้แล้วนะครับเลือดบอสเนี่ยอยู่ที่ 2B เฮ้ยผมว่ามีโอกาสสูงนะที่จะผ่านนะครับจริงๆแล้ว stat ของเจ้าโอบิโตะเนี่ยผมบอกเลยได้ว่าดีพอๆกับเจ้ามีฮอกเลยนะข้อเสียอย่างเดียวคือตีแอร์ไม่ได้แค่นั้นเองครับเจ้าโอบิโตะเนาะผมว่าถ้าตัวนี้ตีแอร์ได้เนี่ยเก่งกว่ามีฮอกด้วยซ้ำนะเอออันนี้ไม่ได้อวยนะแต่ว่าดูครับวงเขาเป็นวงแบบเนี่ยมันบานอย่างเงี้ยโอ้โหบานกว่านี้ก็แบบโอ้ไม่รู้เหมือนกันนะบานกว่านี้ก็แล้วแต่จะคิดละกันแต่ว่าเออดูมันบานอย่างนี้ดิมันตีได้ทั่วถึงผมว่ามันตีได้ทั่วถึงแบบพอๆกับ Full AOE เลยนะแต่ถ้าตัวนี้ Full AOE ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยครับโคตร OP อ่ะนะครับ <laughs> โอเคเนาะก็เอาเป็นว่าเท่านี้ผมว่าก็โหดเว่อร์ๆแล้วนะเออตีบานขนาดนี้นะครับเนาะทุกคนว่าไหมล่ะเออผมไม่ได้อวยนะไม่ได้อวยจริงๆเพราะว่าผมไม่ได้ชอบนารูโตะแต่มันก็เก่งดีอะแต่ผมไม่ได้อวยนะผมไม่ได้อวยเลยนะครับ <laughs> โอเคเนาะตอนนี้ก็โอ้โหใกล้จะตายแล้วชิวอ่ะคือจริงๆผมรู้อยู่แล้วแหละว่ามันน่าจะผ่านเพราะว่า stat มันพอๆกับเจ้ามีฮอกอ่ะมันก็เลยคิดว่าน่าจะผ่านแหละทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันว่า จะใช้เวลาเท่าไหร่ไม่ใช้เวลาเท่าไหร่ดิมาดูกันว่ามันจะตายหมดตอนถึงเขาเรียกว่าอะไรถึงทางเดินที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมก็จำไม่ได้แล้วว่ามีฮอกมันฆ่าตายตอนไหนนะครับเออแต่ว่าตัวนี้ damage พอๆกับมีฮอกเลยแต่ว่า cooldown นานไปนิดนึงนะเอออุ้ยเริ่มตายแล้วครับทุกคนเฮ้ยเริ่มตายแล้วยังไงเฮ้ยเริ่มตายแล้วเริ่มตายแล้ว นิดเดียวนิดเดียวครับ ชึบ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 แล้วก็อีกสองชึบ ชึบชึบชึบ <laughs> ชึบพี่อะไรล่ะเออเริ่มตายแล้วเอาหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับใช้เวลาประมาณแค่6นาทีนะไม่ถึง6นาทีประมาณ5นาทีครึ่งนะเฮ้ยถือว่าค่อนข้างที่จะเร็วแล้วก็ OP มากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าโอบิโตนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้นะโอเคต่อตัวนี้นะครับผ่านเลือดบอส 10,000 ล้านไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอบหน้าเราอาจจะมาจัด 20,000 ล้านแล้วก็อาจจะไปเรื่อยๆจนทะลุแบบ1ล้านล้านใช่ไหม100,000 ล้านไม่ใช่1ล้านล้านนี่โอเคคลิปนี้ไม่มีแล้วมากแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าอยากให้ลองตัวอะไรอีกแล้วก็อยากให้เอา VS แบบไหนก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม